วันนี้ยังคงอยู่ Chiangmai ต่อ แต่เราจะมาริมแม่น้ำกันถึงแล้ว วันนี้แดดดีจริง Welcome drink เป็นน้ำรากบัวอีกแล้ว สองโรงแรมติดกันแล้วที่ Chiangmai ทำไมอะมันฮิตเหรอ มีกิจกรรมทำกระทงด้วย โอเคเซอร์ไพรส์ นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ ของจริงสวยกว่าในรูป ตกใจอยู่นะเพราะว่าใหญ่กว่าที่คิดมาก โอ้ ต้นไม้จริงหมดเลย ด้านหน้าตรงนั้นคือสระ อ่ะ มีการ์ด welcome ด้วย พร้อมดอกไม้สด เขียนชื่อกูถูกด้วย โอ้ยินดีจะร้องไห้ ห้องน้ำ นี่ เรียนใหม่ อ่างอาบน้ำตรงนี้ ฝักบัว rain shower โอเค มีกระจกตรงนี้ โอ้ถุงเท้าสวยจัง ชมตัวเอง ด้านนี้เป็นโซนแต่งตัว ผ้าย้อมครามเหรอเขาเรียกในนี้มีอะไรอะ หม้อน้ำเอาไว้ชะโงกดูเงา มีอะไรในนี้เอ่ย ไม่มีจ้า ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ แดกเหล้า ในนี้มีอะไร ในนี้ มีรีโมทขนาดผ้าคลุมอาบน้ำเสื้อคลุมอาบน้ำยังเป็นแบบสีครามเลยโอ้มันครามไปหมดเลยอ่ะ ตอนเย็นเขามา turn down ให้มีการจุดยากันยุง แล้วก็มีขนม ซึ่งยังไม่ได้เปิดว่าเป็นอะไร อะไรอ่ะ หนึ่งเรื่องที่ไม่เข้าใจก็คือทำไมโรงแรมมันชอบซ่อนไดร์เอาไว้ ที่ที่มันหายากๆประหนึ่งซุกยาเค